พลเอกประยุทธ์อาจจะยังไม่ทราบว่ากำลังโดนกระชับอำนาจโดนปฏิวัติซ้อนแต่พิธากลับกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็บอกกับทีมงานทั้งหลายบอกกับทีมทั้งหลายไม่ต้องมีพูดเรื่องการเมืองทำงานอย่างเดียวนะฮะ แล้วไม่ยอมกระชับอำนาจเดินเกมแบบนี้ต่อไป สุดท้ายถ้าไม่แก้เกมให้แม่นยำในยุทธศาสตร์พลเอกประยุทธ์จะ ไม่ต่างจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดนกระชับอำนาจโดนปฏิวัติเงียบและกลายเป็นผู้โดดเดี่ยวทางการเมืองนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ เป็น เรื่องของการเมืองนะตอนนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องพิธาขายหุ้นหนียอมรับแล้วนะว่าขายหุ้นหนีแต่พิธายังพูดไม่ตรงข้อเท็จจริง นะครับอ้างว่า ITV นั้นหยุดกิจการสื่อไปแล้วและมีโอกาสจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งจะฟื้นคืนชีวิตมาและก็อาจจะมีปัญหากับเขาเขาก็เลยขายหุ้นทิ้งไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับหลังจากที่เขาหนีสื่อแล้วก็สุดท้ายโดนล้อมกรอบและถูกล่อเข้าไปที่พรรคเพื่อไทย
เดี๋ยวหัวหน้า เห็นว่ามีขายหุ้นแล้วค่ะหัวหน้ามีข่าวว่าขายหุ้นแล้วใช่ไหมคะคุณพิธา
เลขาอธิบายแล้วนะครับ
ไม่เรื่องหุ้น
ก็ในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาผมจำวันที่เป๊ะๆไม่ได้
โอนก่อนหรือหลังการเลือกตั้ง
แต่ว่าก็คือโอนก่อนครับก็โอนในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาครับ
ที่มีการหาเสียง ใช่ไหมคะ แล้วทายาทนี่คือพอจะเปิดเผยเพิ่มเติมไหมคะว่าเป็นใครอะไรยังไงในตระกูล
อันนี้น่าจะเรื่องภายในครอบครัวเพราะว่าเป็นการโอนไว้ให้ทายาทนะครับไม่ใช่เป็นการขายอย่างที่ออกข่าวไปอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องสื่อสารให้สังคมเข้าใจในระดับ
เห็นข้อมูลที่คุณเรืองไกรเอามาเปิดเผยแบบนี้แล้วคือตอนแรกคืออยากจะชี้แจงใจจะขาดเลยไหมคะว่าเอ้ยมันมีการขายหุ้นไปแล้วขายให้กับ
ก็อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นประเด็นอะไรนะครับในเรื่องของอย่างที่บอกว่าในอดีตที่ผ่านมา
ภายนอก
ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวหรือเรื่องที่ต้องชี้แจงเกี่ยวกับทั้งเรื่องเกี่ยวกับ ITV เนี่ยก็เป็นไปตามโพสต์ก็คืออย่างที่ได้ยืนยันมาโดยตลอดแต่อย่างที่บอกว่าจุดตัดมันอยู่ที่ในอนาคตนะครับมันมีโอกาสที่ผู้บริหารของ ITV เองก็อาจจะฟื้นฟูมาเพื่อทำธุรกิจต่อทำเป็นสื่อต่อหรืออาจจะมีโอกาสที่จะทำเพื่อที่จะหลายคนก็มาบอกว่ามีความพยายามที่จะสกัดกั้นผมทางการเมืองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมได้ยินอย่างนี้แน่นอนแล้วมันก็ต้องโอนใช่ไหมครับเพราะว่าอดีตกับอนาคตไม่เหมือนกันไม่ได้เป็นการบอกว่าหนีข้อเท็จจริงหรืออะไรแน่นอนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอดีตก็คืออดีตแต่ในอนาคตมันมีความไม่แน่นอนอยู่ผมก็ต้องลดความแน่นอนนี้เพื่อให้ตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับ ขอทาง
ไม่ใช่ขาย
แต่โอนให้ทายาทเรียบร้อยแล้ว สาเหตุเป็นเพราะอย่างนี้ครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมมั่นใจในข้อกฎหมายนะครับแล้วก็มั่นใจในหลักฐานของผม แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะมีความพยายามในการฟื้นคืนชีพ ITV ขึ้นมานะครับก็ได้ยินมีหลายท่านได้แจ้งให้ผมได้รับทราบว่าในอนาคตกับในอดีตเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันถ้าในอนาคตมีความพยายามที่จะฟื้นฟู ITV ขึ้นมาจริงไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางธุรกิจของเขาหรือไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางการเมืองก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจโอนหุ้นให้กับทายาทไม่ใช่การขายนะครับอันนี้น่าจะชัดเจนที่เหลือรายละเอียดก็คือตามโพสต์ทุกอย่างนะครับขอบคุณครับ
ฉะนั้นเนี่ยนะครับณวันนี้คนคิดเป็นนายก
อืม
นี่เห็นอยู่
ค่ะ
นะครับพิธาไม่ได้เป็นเนี่ย 100% ไปแล้ว ถ้าใครยังคิดพิธาได้เป็นนายกเนี่ย ก็ผมว่าก็ ไปพิจารณาใหม่ คือวันนี้มันไม่ใช่อย่างที่ผมบอกว่าพิธาได้รับเสียงลำดับที่หนึ่งจริง เป็นคนหนุ่มมีความสามารถจบจากมหาลัยที่ดีจริงอันนี้ไม่มีปัญหานะเรื่องนโยบายอะไรว่ากันไป แต่ว่าพิธามีคุณสมบัติต้องห้าม นี่ข้อหนึ่งสองพิธาไม่สามารถรวบรวมเสียงได้ถึง376นี่คือข้อเท็จจริงที่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย
ดูพี่น้อง ดูความ จันไรของพวกมันน่ะนะ มันมาหลอกเขาว่าจะขึ้นแรงงาน 450 มาหลอกคนชราว่าจะให้เงินโน่นนี่นั่น พอเขาเลือกมันเข้าไป มันไปอ้างว่ายังไงรู้ไหมครับ อ้างว่าประชาชน 14 ล้านเสียงเนี่ยลงฉันทามติให้มันแก้มาตรา 112 ทั้งที่คนเหล่านั้นน่ะเขาไม่เคยรู้เรื่องมาตรา 112 เลยว่าคืออะไร ที่เขาเลือกมันเข้าไปอ่ะเพราะเขาอยากได้ค่าแรงสูง อยากได้เงิน 3,000 ไม่ต้องเกณฑ์ทหาร บางคนน่ะเขาไม่รู้เลยครับ 112 นี่คืออะไร แต่มึงไปหลอกเขาอะหลอกเข้าไปอะแล้วไปบอกว่าเป็นฉันทามติ 14 ล้านเสียง ให้แก้ 112 ดูดิครับพี่น้อง ดูความอัปรีดิมันเป็นยังไง โอ้โหแบบไม่อยากจะ สาธยายเลยอะครับ นี่เหรอครับคนที่จะมาเป็นผู้นำ ตลบตะแลงตอแหล ไปเรื่อยอะครับ โอ้ยเหนื่อยครับ
ในเชิงปรากฏการณ์ฮะพิธาแอบขายหุ้น นะซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ได้ขายได้โอนให้กับญาติเท่านั้นนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเขาอ้างว่าเกรงว่า ITV จะฟื้นขึ้นมาถ้า ITV ฟื้นขึ้นมานั้นในอนาคตอาจจะมีผลกระทบกับเขาก็ได้ นะครับซึ่งนะฮะนักวิเคราะห์นักกฎหมายนะฮะผู้ร่างรัฐธรรมนูญฮะไม่ว่าจะเป็น พี่เอสมชายแสวงการก็ยืนยันฮะว่า ถึงแม้จะขายหุ้นไปก็ไม่รอด สนช.หลายท่านซึ่งเป็นปัจจุบันเป็นสวก็ยืนยันว่าถึงแม้จะขายหุ้นทิ้งก็ไม่สามารถจะทำให้พิธา กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นสสได้นะฮะนอกจากนี้เรื่องเสียงไม่พอ376เสียงยิ่งส่งผลทำให้พิธาเนี่ย จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับที่สำคัญและแสบเผ็ดไปกว่านั้นนะ มีการจัดฉากให้พิธาเดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยนะครับให้เป็นประธานในการเรียกประชุมนะที่มีชัชชาตินะฮะผู้ว่ากรุงเทพมหานครและแกนนำพรรคเพื่อไทยไปนั่งฟังนโยบายว่าจะต้องแก้ไขปัญหา PM 2.5 โน่นนี่นั่น เต็มไปหมดโดยพิธาหารู้ไว้ว่านะฮะเกมนี้ กำลังถูกล่อมาฆ่าทางการเมือง ทำไมผมกล้าพูดแบบนั้นผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ เรื่องของหุ้นพิธาเนี่ย ไม่ได้เป็นฝีมือของฝ่ายขวาฝ่ายขวาไม่ได้เป็นคนทำ นะฮะคนทำคือเรืองไกรเรืองไกรคือคนที่อยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อนนะ ฮะและคนที่เคยเป็นเจ้าของ ITV คือทักษิณนะฮะ และคนที่ถือหุ้นต่างๆของ ITV นะคือดอมินีและประเด็นที่เราจะต้องรู้ก่อนนะ ว่าณปัจจุบัน ITV ยังคงมีผลประกอบการต่อเนื่องนะครับยังคงมีการฟ้องร้องกับสปน.เรื่องของคลื่นความถี่ อยู่บนศาลซึ่งชนะมา2ศาลแล้วและ ITV ยังคงประกอบการ นะครับเป็น หุ้นส่วนนะครับผลิตรายการส่งให้กับไทย TBS อยู่นะสิ่งที่เราควรรู้นะครับ อย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะครับแน่นอนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะฮะเขาพยายามจะใช้คำพูดว่ากลัว ITV จะฟื้น ITV ไม่ฟื้น ITV มีชีวิตอยู่แล้วไม่ได้ตาย นะครับยังคงประกอบการตามปกติเพราะเป็นบริษัทมหาชนนะครับ ITV ไม่ได้ปิดไม่ได้เลิกกิจการ บริษัทไม่ได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่ายุติกิจการปิดกิจการไปแล้วไม่มียังคงประกอบการตามปกติและมีผลประกอบการตามปกตินี่สิ่งที่พวกเราควรรู้และย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับตอนนี้เขาขายหุ้นทิ้งขายหุ้นเพื่ออะไรนะคนทั่วไปก็บอกเอ้าขายหุ้นทิ้งนี่แสดงว่าถือหุ้นจริงนี่ขายทิ้งถ้าปิดกิจการไปแล้วมันขายไม่ได้นี่นะฮะนั่นก็คงเป็นคำตอบนะฮะว่ามันขายหุ้นทิ้งมันคงชัดเจนแต่ประเด็นก็คือว่าเขาจะพยายามทำตัวให้เหมือนธนาธรเมื่อโดนตัดสิทธิ์เรื่องของหุ้นสื่อ ไม่ได้เป็นสสเขาก็จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับเขาก็เคยขายหุ้นทิ้งนะครับเขาก็จะเข้ามาในฐานะคนนอกนะครับก็ได้นะตามมาตรา272อนุ2นะฮะมาในฐานะคนนอกก็ได้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้แต่ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพวกเราก็รู้ว่าเสียงเขาไม่ถึง376เสียง เมื่อเสียงไม่ถึง376เสียงนั่นคือคำตอบพิธาจบไปละ แต่ใครล่ะ เป็นคนตัดสินใจล่อพิธาเข้ามา ลึกเข้าลึกเข้าลึกเข้าและใช้หลักการยืมดาบฆ่าคนให้เรืองไกรไปส่งข้อมูลให้เรืองไกรแล้วเรืองไกรมาเล่นงาน ใคร หุ้นส่วนลองพิจารณาดูฮะว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ที่สำคัญถ้าพิธาไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คนต่อไปก็คือ ลูกของทักษิณชินวัตร นะฮะหุ้นส่วนเริ่มเข้าใจหรือยังฮะ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเรื่องหุ้น ITV เนี่ย ฝ่ายขวาไม่ได้ทำ เขาทำกันเอง หลังจากที่มีการเรียก ให้ไปเจอที่ประเทศมาเลเซีย นะครับก่อนการเลือกตั้ง นั่งรถไฟไปเท่ๆเลยนะไปเจอกันที่มาเลเซีย สุดท้าย ก็ฆ่าทิ้งทางการเมืองซึ่งคนที่อยู่ในการเมืองเนี่ยเขารู้กันดีว่าตอนนี้กำลังล่อมาฆ่า นะพิธาก็เปรียบเสมือนกวางตัวน้อยๆที่กำลังถูกฆ่าทางการเมืองโดยไม่รู้ตัวโอ้โหไปนั่งชี้ กระชับอำนาจโน่นนี่นั่น แต่ในทางกลับกัน เขากำลังกระชับอำนาจและพยายามยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์เหมือนยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยโดนมาแล้ว นะครับในสมัยกปปส.ลุกฮือขึ้นมา เจ้าที่ตำรวจทราบดีรัฐบาลทราบดีจึงมีการ โอนย้ายตำรวจ นะครับนายสิบที่จบประจำการเข้าประจำการหน่วยสลายการชุมนุมเพราะตำรวจประเมินว่าจะมีการชุมนุมที่ยาวนานการชุมนุมที่ยืดเยื้อนั่นหมายความว่าต้องเตรียมนายตำรวจนะฮะนายสิบเข้าประจำการหน่วยสลายการชุมนุม นะครับเตรียมพร้อมรับม็อบที่จะเกิดขึ้น นะครับเอาละผมเรียนหุ้นส่วนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้พิธากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากกำลังโดนปิดล้อมขณะเดียวกันคนที่บัญชาการเหตุการณ์หรือคนที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ บัญชาการเหตุการณ์บงการเหตุการณ์เนี่ย กำลังสั่งการให้พิธาเป็นตัวแกนนำในการกระชับอำนาจพลเอกประยุทธ์หรือรัฐประหารเงียบโดยเรียกหน่วยงานราชการองค์กรต่างๆเข้ามาทำการประชุมภาครัฐและเอกชนนะครับซึ่งกปปส.เคยทำมาก่อนกับยิ่งลักษณ์ชินวัตร พลเอกประยุทธ์อาจจะยังไม่ทราบว่ากำลังโดนกระชับอำนาจโดนปฏิวัติซ้อนแต่พิธากลับกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็บอกกับทีมงานทั้งหลายบอกกับทีมทั้งหลายไม่ต้องมีพูดเรื่องการเมืองทำงานอย่างเดียวนะฮะ แล้วไม่ยอมกระชับอำนาจเดินเกมแบบนี้ต่อไป สุดท้ายถ้าไม่แก้เกมให้แม่นยำในยุทธศาสตร์พลเอกประยุทธ์จะ ไม่ต่างจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดนกระชับอำนาจโดนปฏิวัติเงียบและกลายเป็นผู้โดดเดี่ยวทางการเมืองนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ